นี่แหละครับค่ายเกมที่ผมรัก นี่ วันนี้อยู่กับเกม Granny 2นี่อยู่กับตาครับ กับยาย ซึ่งผมก็จะทำความรู้จักกับยายก่อนโอเคเริ่มเลย มาแล้วตื่นขึ้นมาก็ โดนจับซะแล้วเรา แหมแค่มันจับกูมาว่าไอสัตว์แม่งลิ้นพันอีก ไอ้นี่คือวิธีล่อตากับยาย เฮ้ยลืมไปได้หว่ากูเลือกแค่ยายตัวเดียว เฮ้ย เดี๋ยวภาคหน้าเดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวค่อยมาทำความรู้จักกับตาแล้วกันโอเคตอนนี้ขอภาคก่อน รอมันต้องรอมันก่อน ช้าจังวะอีโอเคหลังจากที่ผมล่อยายไปด้านล่างได้แล้วผมก็ขึ้นมาชั้นบนสุดเลยเพื่อ ไอ้เชี่ยอะไรก็ไม่รู้เนาะ ผมเจอชะเลง แหมเข้าไปเอาไงวะ หลังจากที่ผมได้ศึกษามาประมาณร้อย วันพันปีก็ พาเข้ามาอยู่ตรงนี้ เข้าไปเข้ายากยังวะอี เคมา เจอ ชะแลงคุง และนี้ผมก็จะมาลองดูครับว่าทริคจากเกม Granny 1มันจะใช้ได้จริงหรือเปล่า สรุปผลมาว่า ใช้ไม่ได้ครับกูตายอี โอ้ว้าว Security Key มีประโยชน์ และนี่สิผมเจออะไร เฮ้อปืนไฟฟ้าไงล่ะ เสร็จแน่ไอ้แก่ เช็ดหยิบกระสุนขึ้นมา แกเสร็จฉันแน่ อยู่ไหนวะไอ้สะ เฮ้ยเชี่ยกูจะปิด เฮ้ย อ้าวไอ้ฮินี่แม่งเอ้ย ไม่ชินกับระบบประตูเลยเว้ย หลังจากนั้นผมก็ได้ค้นพบที่แอบใหม่นะครับโอ้ ง่ายจริงๆในครั้งนี้แหละแกไม่รอดแน่ เฮ้ยไปดิ เฮ้เฮ้เฮ้ โอเคมันตายละ ง่ายจังเลย เฮ้ยจัดการเก้ก็ไม่ยากนี่วะกระจอกนะ หยิบโครบาร์ขึ้นมาต่อดีกว่าไม่รู้ว่าไปทำอะไรต่อ ในสุดผมก็รู้ว่า แม่งมันมีไม้กั้นอยู่ไอ้เฉยกูไม่สังเกตเลยงัดออกงัดออก นี่ น่าจะหมดประโยชน์แล้วแหละโครบาร์ของฉัน เอาฟาดหัวไอ้แก่ไม่ได้เลย อย่าเอาฟาดที่หายเลยนี่แกน่ะมาจากทางไหนก็ไม่รอดหรอกนะ โอ้ยเจอแกแล้วยิงแม่งเลย ตายดีกว่า เยี่ยมไปเลยแกตายแล้วสินะฉันไม่ได้เบียวแต่ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับเสียงของฉันไงล่ะ มูฮ่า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 หลังจากที่ฉันล้มไอ้แก่ได้ฉันก็เอากุญแจ security มาเปิดห้อง มาปลดล็อกห้อง security แล้วฉันก็เจอ door handle ซึ่งมันก็คือ อะไรวะไอ้ที่ปลดล็อกนั่นแหละ ฉันจะต้องเอาไปใส่ที่ประตูสินะ โอเคได้เลย เอาไปใส่เพื่อปลดล็อกออกจากที่นี่ใส่ไป เยี่ยมไปเลยเดี๋ยวที่รู้คือไอ้แก่แกเสร็จฉันแน่ฉันน่ะมีลูกซองแล้วล่ะ ฉันน่ะคือเทพไฮไลท์ ฉันไม่ได้เบียวแต่ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับ Free Fire เดี๋ยวกูจะยิงหัวมึงให้ดูไอ้ไก่ ฉันก็ยังยึดมั่นในหลักการของฉันเลยนะฉันจะฆ่าแกและฉันก็จะฆ่าลูกแกด้วย นี่ไงลูกแกตายละ10 อันดับฉากที่ jump scare น่ากลัวที่สุดอันดับที่1ไอ้เหี้ยอันนี้ตอนกูเล่นกูตกใจจริงนะไอ้สัตว์ แหมมองฉันขนาดนี้ อยากได้สักเม็ดใช่ไหม แหมแกมาหลบอยู่นี่นี่เอง padlock key ฉันคิดถึงแกจริงๆ Why more say the more เพราะฉะนั้นฉันไปแล้วนะไอ้แก่ บ๊ายบาย แหม cutscene นานกันแล้วเนี่ย ฮัลโหล cutscene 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 หันซ้ายหันขวาแกมองอะไรอยู่นะ แกเนี่ย ก็ยังหัวมะพร้าวเหมือนเดิม